ข้อที่ 3 John forgot คำว่า forgot คำนี้เป็น verb ช่อง 2 นะครับ มันแปลว่าลืม จอห์นเนี่ยลืม to tell tell แปลว่าบอกนะครับ จอห์นเนี่ยลืมที่จะบอกนะครับ his family แปลว่าครอบครัวของเขานะ that แปลว่าว่าครับ ว่าเขาอ่ะ would not be back เขาอ่ะจะไม่ได้กลับ for dinner กลับมาทานข้าวเย็นนะครับ When he return home แปลว่าตอนนะครับ ที่เขาอ่ะ return return แปลว่ากลับนะครับ home ก็แปลว่าบ้าน ตอนที่เขากลับมาบ้านเนี่ย เขาเนี่ยจะพูดว่ายังไงครับ he say ข้อที่1เนาะ too bad แปลว่าแย่มากเลยอะ I forgot verb 2เนาะว่าฉันเนี่ยลืมที่ต้องมา dinner ก็คือมากินข้าวเย็นเนาะ with you กับคุณ ข้อที่2เนาะ I must apologize must เนี่ยแปลว่าต้อง apologize เนี่ยแปลว่าขอโทษนะครับ ขอโทษแบบอย่างบริสุทธิ์ใจอะนะ ฉันน่ะต้องขอโทษแบบอย่างบริสุทธิ์ใจ for not calling you ที่นะครับ ไม่ได้เนาะ not calling แปลว่าโทรมาบอกคุณ โทรมาหาคุณ ข้อที่ 3 I don't know ฉันน่ะไม่รู้เลยอะ what I should should แปลว่าควรจะนะครับ do แปลว่าทำ ฉันไม่รู้เลยอะว่าฉันน่ะควรจะทำอะไรเนาะ จาก from แปลว่าจากเนาะ now แปลว่าตอนนี้ ข้อที่ 4 Pardon me แปลว่า ฉันขอโทษนะ Am I late for dinner แปลว่าฉันอะมากินข้าวเย็นช้าไปไหม ข้อที่ 5 เนาะ Sorry แปลว่าเสียใจนะ That แปลว่าที่นะครับ เสียใจนะที่ you have to wait for me ที่ทำให้คุณอะต้องรอฉัน ข้อที่เหมาะสมที่สุดเนาะน่าจะเป็นข้อที่ 2 ใช่ไหมครับ I must apologize for not calling you แปลว่าฉันต้องขอโทษจริงๆเนาะที่ไม่ได้อะโทรบอกคุณเลย